อ้าวเฮ้ย มึงตบกูทำไมเนี่ย
น้าบอกมาเลยนะ น้าเจ็บหรือเปล่า ถ้าน้าไม่เจ็บอะ น้าฝันไปหมายความว่าเราสองคนอยู่ในความฝันหมายความว่าเรื่องบ้าๆที่มันไม่เกิดขึ้นกับเราสองคน
ว้า ไอ้หนุ่ม คิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย ถ้างั้นจัดมาอีกดอก ฝันจะชัด ครึ่งหลับครึ่งตื่น ขยี้ พอไอ้สัตว์ ตบซะจนข้อมูลคนบนหน้ากูนี่เคลื่อนหมดแล้ว
ผมว่ามันเป็นเรื่องจริงว่ะนะ
ไอ้รู้ได้ไง
ผมเจ็บมือชิบหายเลย
โอ้ยต้องรีบแช่น้ำอุ่นซะเลยนะแล้วหายาหม่องมาทาทาที่แรกแล้วมันจะแสบ พอสักพักแล้วมันจะบวมตกเช้ามันจะอักเสบที่เขาเรียกกันว่าระบม เข้าไปก่อนแล้วกัน
ไอ้น้าไปไหนอะ
ซื้อยาหม่อง